สวัสดีด้วยกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยคลิปนี้อยู่กับกิจกรรมต่อจาก อี พี ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด นะ หลังจากมีคนเม้นมาค่อนข้างที่จะเยอะไปพอสมควรอยู่นะ แต่นะทุกคนกิจกรรมนี้ก็แจกเหมือนเดิม เนื่องจากผู้โชคดีคนนี้นะครับเขาไม่ตอบผมสักทีนะทุกคนผ่านไปหนึ่งวันแล้วนะ ก็เม้นเป็นคนแรกนะครับ ผมก็บอกว่ายินดีด้วยคุณเป็นผู้โชคดีขอเบอร์ wallet พิมพ์เป็นภาษาไทยและชื่อไม่เอานามสกุลนั่นเองก็ไม่มีการตอบกลับผ่านไปหนึ่งวันนะครับ ผมก็ขออนุญาตตัดสิทธิ์นะครับ ถ้าไม่ตอบกลับนั่นเองนะอ่าเดี๋ยวมาดูกันดีกว่ากิจกรรมนี้นะครับ เราจะเพิ่มจากสี่ wallet ใครที่เม้นเป็นคนแรกใน อี พี นี้นะจะเพิ่มจากสี่ wallet เป็นแปด wallet นั่นเองนะ ใครที่อยากร่วมเล่นกิจกรรมของเราเพิ่มมาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน เออ ปกติก็มีคนรับตลอดนะ แต่ อี พี นี้ไม่มีคนรับเราเพิ่มแล้วกันนะ อ่า สำหรับกิจกรรมนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถเม้นตามนี้ได้เลยนะทุกคน สี่ สอง ห้า สี่เหลี่ยมไหม อ่า สี่เหลี่ยม สี่ สอง Z อ่า แต่คลิปนี้นะครับเราจะเอาเฉพาะตัวที่เราจะเอานะ เราก็คือเราจะเอาเฉพาะตัวที่เป็นดอกจันตัวนี้นั่นเองนะทุกคน ดอกจันตรงนี้นั่นเองนะ เพียงหนึ่งตัวเท่านั้นนะทุกคน เออ ตัวที่เป็นสี่เหลี่ยมนะทุกคน อ่ะ ตัวที่เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะ ปุ่มแบบนี้เลยนะ ใครที่สมัครเน็ตบ่อยๆ ตัวหลังสุดแบบนี้เลยนะ ก็เพื่อนๆสามารถพิมพ์ตามนี้ได้เลย เพียงหนึ่งตัวเท่านั้น ง่ายๆแค่นี้นะได้รับแปด wallet นั่นเองนะ เออ นะ ใครที่เม้นเป็นคนแรกก็อย่าลืมตอบกลับผมด้วยล่ะนะ ถ้าไม่ตอบกลับผม ผมตัดสิทธิ์แน่นอนนะทุกคน เออ เราก็จะมาแจกใน อี พี ถัดไปนะ ใน อี พี ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า นั่นเอง แต่ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ใครที่เม้นเป็นคนแรกก็ดีใจด้วยนะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ คลิปนี้กันด้วยนะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Moto FOGAS คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ